มาไว้ที่เราจะต้องดูแลเขาด้วยเพราะถ้าหายมาเป็นมูลค่าต้องริมคลองตันหยงมัสเพราะน้ำทุกสายจะวิ่งมาคลองตันหยงมัสนะครับอะไรนะตรงนั้นนะไอ้จะมาแกะถ้าตรงนั้นน้ำขึ้นท่วมท้นถนนมาแล้วนะ อีก4
ลาไมนะครับหมู่บ้านลาไมนะครับจะเป็นมัสยิด ยะยาตูริฟนะครับ
นะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลแล้วก็เพื่อได้ข้อมูลที่ตรงกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในทุกๆ
โดยบริเวณเทือกเขาตะเวนะครับในพื้นที่ตำบลบองอเนี่ยจะมาสองสายครับผ่านตามคลองธรรมชาติและคลองตันหยงมัสนะครับ ตำบลบองอนะครับ มีสามหมู่บ้านนะครับ ตำบลมะลุโบตกนะครับมะลุโบตกมี4หมู่บ้านนะครับมี4หมู่บ้าน อยู่ที่บ้านสามอนะครับ ร้อยทพ4503นะครับอยู่ที่บ้านลาแปนะครับร้อยทพ4505นะครับอยู่ที่บ้านบางมะแยะนะครับสำหรับตำบลมะลือโบตกนะครับจะเป็นร้อยทพ4506แห่งที่2จะอยู่ที่สวนวัชระนะครับอยู่ที่สวนวัชระนะครับสำหรับตำบลบองอนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอระแงะมีจำนวนยอด52นาย
วันนี้นะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้มาเตรียมความพร้อมนะครับในการที่ของการบูรณาการกำลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายทหารปกครองตำรวจนะครับ องค์กรปกครอง ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลตันหยงมัส ผู้แทน นะครับดำเนินการนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่ที่ เล็กแต่สู้ ป้องกันทรัพย์สินนะครับ ไม่ใช่ทรัพย์สินเสียหายนะป้องกันทรัพย์สินถูกลักขโมย ซื้อให้อยู่นะ
เดี๋ยวต้องขยับ
ไปไหนหมดอ่ะพี่เบิร์ตขายหมดแล้ว ซื้อในสมัยปอบ่าวพาไปนครด้วยไหมไอ้นะของเทศบาลมีชูชีพอยู่กี่ตัว20 กว่า 20 กว่าเห็นไหม
เดี๋ยวขอพักนึงด้วย
ขึ้นอีกขึ้นอีกให้สูงเลย
อำเภอระแงะเราเนี่ยนะครับใน การเกิดอุทกภัยนะครับ จะเกิดในช่วงของเดือน ตั้งแต่พฤศจิกายนนะครับ จนถึงมกราคมนะครับตลอดนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเราเองนะครับ โดยการบูรณาการร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่าย อำเภอเองนะครับ แล้วก็มีทางกรมทหารพรานที่ 45 นะครับ ทางสภ.
ระแงะนะครับทางท้องถิ่นนะครับทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็เทศบาลตันหยงมัสนะครับเราก็มีความพร้อมนะครับในการที่จะ ป้องกันนะครับการเกิดเหตุแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องนะครับในช่วงการเกิดอุทกภัยนะครับโดยเราได้แบ่งการทำงานนะครับออกเป็น3ขั้นตอนด้วยกันนะครับตั้งแต่เรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งวันนี้นะครับที่เราได้จัดกิจกรรมขึ้นนะครับก็เป็นการแสดงออกถึงการเตรียมความพร้อมให้เห็นว่าเรามีความพร้อมทั้งเรื่องของคนนะครับอุปกรณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเตือนภัยต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับในระหว่างการเกิดเหตุอะไรต่างๆนะครับก็ได้มีการระดมทรัพยากรนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับของอำเภอตามแผนที่เราได้วางไว้นะครับในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับแล้วโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มเปราะบางเองนะครับก็ได้มีการเตรียมในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะครับมีพี่น้องนะครับ ที่เป็นอาสาสมัครในพื้นที่นะครับจะคอยนะครับให้คำแนะนำนะครับแล้วก็จะมีการสนับสนุนอุปกรณ์จากส่วนราชการนะครับรวมถึงเจ้าที่นะครับของโรงพยาบาลแล้วก็ทางสาธารณสุขนะครับเข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้เปราะบางนะครับโดยเฉพาะคนพิการที่นอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเมื่อหลังเสร็จสิ้นนะครับจากการเกิดอุทกภัยเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการเตรียมในเรื่องของ การสำรวจความช่วยเหลือนะครับเพื่อที่จะไป ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องทางเรื่องของการดำรงชีพนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องของอาชีพต่างๆนะครับซึ่งก็ได้ ทดสอบนะครับในเรื่องของความพร้อมต่างๆนะครับก็คิดว่าปีนี้นะครับอำเภอระแงะนะครับก็จะมีความพร้อมในเรื่องของการเตรียมการรับมือกับอุทกภัยที่เกิดนะครับแล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะครับเราได้ทำโครงการในเรื่องของภูมิสังคมทางน้ำนะครับในการที่จะ การขยายนะครับในเรื่องของคูคลองแล้วก็เรื่องของตลิ่งนะครับในการที่จะป้องกันนะครับเรื่องของน้ำล้นตลิ่งนะครับในหลายๆพื้นที่นะครับรวมถึงการวางแผนระยะยาวในเรื่องของ การขยายเส้นทางของคลองนะครับส่งน้ำเพื่อที่จะให้น้ำระบายได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยซ้ำซากนะครับ